กิจเชิญท่านสมชายเตชะถาวรเจริญเชิญครับ
กราบเรียนประธานสภาที่เคารพผมว่าที่ร้อยตรีสมชาติเตชะถาวรเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขตที่1พรรคก้าวไกล ผมเห็นด้วยครับ วันนี้ เรากำลังนำสิ่งที่ผิดกฎหมาย เรากำลังนำสิ่งที่อยู่ใต้ดิน สิ่งที่ต้องจ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่ ขึ้นมาอยู่บนดิน เพื่อมาจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลและเพื่อนำเงินภาษี ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ผมได้อ่านรายงานฉบับนี้แล้วนะครับ พบว่าได้มีการทำการศึกษามาอย่างดี เกือบจะครบถ้วนแล้ว แต่สิ่งที่ผมกังวลคืออะไรครับ สิ่งที่ผมกังวลก็คือว่าการศึกษาเอกสารเล่มนี้ เป็นเพียงแค่เอกสารเล่มหนึ่ง และอาจจะไม่ได้ถูกนำมาบรรจุในร่างพระราชบัญญัติ เท่ากับว่าเรากำลังจะสูญเสียโอกาสสูญเสียเวลาและงบประมาณในการศึกษาไปครับท่านประธาน ประเด็นที่ควรศึกษาเพิ่มเติมคืออะไรครับขอสไลด์แผ่นที่1ด้วยครับ ประเด็นที่ควรศึกษาเพิ่มเติมก็คือการศึกษาเล่มนี้ได้มีการเยียวยาผลกระทบ ของผู้ที่ติดการพนันโดยการตั้งกองทุนขึ้นมา ซึ่งได้ระบุไว้ในร่างพระราชบัญญัติแล้ว แต่ผมกลับพบว่า ยังไม่ได้มีการศึกษาของความเพียงพอ ของเงินกองทุนในการใช้บำบัด ผู้ที่ติดการพนัน จำนวนนักบำบัด ว่าจะต้องมีกี่คน และ ยังไม่ได้มีการศึกษาผลกระทบในระยะยาวของผู้ติดการพนันในด้านผลิตภาพ ในการทำงานหรือที่เรียกว่า productivity ของการทำงานในระยะยาวนั่นเอง ขอสไลด์แผ่นที่2ครับ ส่วนประเด็นที่ได้ทำการศึกษาแล้วแต่ไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ในร่างพระราชบัญญัติ หรือบรรจุไว้แต่ก็ด้วยไม่เหมาะสมทำให้ผมกังวลว่า ไม่สามารถนำไปใช้บังคับตามที่ได้ศึกษาไว้ ท่านประธานครับ ว่ากันว่า โจรปล้นบ้าน10 ครั้งยังไม่เท่ากับไฟไหม้บ้านครั้งเดียว แต่ท่านประธานทราบหรือไม่ครับว่า ไฟไหม้บ้าน10 ครั้งยังไม่เท่ากับการเล่นพนัน การพนันมิใช่ว่าจะส่งผลกระทบ ต่อเฉพาะผู้เล่นเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบต่อสมาชิกในครอบครัวด้วย ทำให้ขาดสภาพคล่อง ไม่มีเงินใช้จ่ายหมุนเวียนในครัวเรือนขาดความรับผิดชอบในการชำระหนี้ครัวเรือนและสุดท้าย อาจจะถึงขั้น ไม่มีเงินไปจ่ายค่าเล่าเรียนให้กับบุตรหลาน ทำให้เด็กๆเยาวชนต้องสูญเสียอนาคตครับท่านประธาน เพื่อเป็นการลดผลกระทบนี้ ผมขอยกตัวอย่างประเทศสิงคโปร์ครับ ครอบครัวสามารถขอให้คณะกรรมการ มีคำสั่งห้ามบุคคลใดเข้าไปในคาสิโน หรือ ครอบครัว สามารถยื่นคำขอต่อคณะกรรมการ ให้มีการจำกัดจำนวนครั้ง ในการเข้าไปในบ่อนคาสิโน ซึ่งจริงๆในรายงานฉบับนี้ก็ได้ระบุไว้แล้วอยู่ในหน้าที่ 23 ครับท่านประธาน แต่เมื่อผมได้ดูในร่างพระราชบัญญัติ ก็พบว่า ได้มีการระบุการห้ามบุคคลเข้าเล่นการพนันตามมาตรา 54 วงเล็บ 2 ระบุห้ามบุคคลที่ถูกสำนักงานสั่งห้ามเข้าสถานประกอบการคาสิโน แต่ทราบหรือไม่ครับท่านประธานเมื่อพลิกไปดูในมาตราที่ 19 ที่กำหนดหน้าที่ของสำนักงาน กลับไม่ได้ให้อำนาจสำนักงานในการออกคำสั่งห้ามบุคคล หรือกำหนดกฎเกณฑ์ในการห้ามบุคคล อันเป็นการไม่สอดคล้องกับมาตรา 54 วงเล็บ 2 ครับท่านประธาน และสุดท้ายแล้วคืออะไรครับ ทำให้มาตรา 54 วงเล็บ 2 ไม่สามารถนำไปใช้บังคับได้ ถัดมาครับ บทกำหนดโทษมาตรา 65 ถึงมาตรา 69 เพียงหลักแสนบาทเท่านั้นเองครับท่านประธาน ไม่สอดคล้องกับสภาพของกิจการที่เราเรียกกันว่า Entertainment Complex ซึ่งเป็นกิจการที่มี ขนาดใหญ่โตมากครับท่านประธาน ดูได้จากการ กำหนดทุนจดทะเบียนจะต้องไม่น้อยกว่า 10,000 ล้านบาท และ ยัง ถือว่าเข้าข่ายเป็นกิจการ เข้าข่ายอบายมุข เป็นกิจการ ที่จะต้องมีการควบคุมดูแลอย่างเข้มงวด บทลงโทษผมขอนำเสนอ ควรจะกำหนดบทลงโทษเป็นร้อยละของรายได้พร้อมกับยอดค่าปรับขั้นต่ำแล้วแต่ว่าค่าใดเป็นมูลค่าที่สูงกว่า บางท่านบอกว่า จะมาควบคุมอะไรกันนักหนากับบ่อนคาสิโนที่ถูกกฎหมาย ทั้งที่บ้านเรามีบ่อนเถื่อนเว็บพนันเถื่อน ยังไม่นับรวมถึงบ่อนคาสิโนตามตะเข็บชายแดน ประเทศเพื่อนบ้านเรา ผมขออธิบายอย่างนี้ครับว่าเหตุผลที่ยังต้องมาควบคุมคืออะไรครับ อย่าลืมนะครับว่า คาสิโนที่ถูกกฎหมายนั้นสามารถโฆษณาได้อย่างเปิดเผยครับ ขอสไลด์ผ่านต่อไปด้วยครับ การที่สามารถเชิญชวน ให้คนเข้ามาเล่นพนันได้อย่างเปิดเผย นี่แหละครับคือสิ่งที่บ่อนคาสิโนเถื่อน ทำไม่ได้ ตัวอย่างในประเทศสิงคโปร์ ได้บังคับไว้ให้การโฆษณาใดๆก็ตามต้องขออนุมัติจากคณะกรรมการก่อน ซึ่งระบุไว้ในรายงานการศึกษา ในหน้าที่ 23 เรียบร้อยแล้ว แต่ก็เช่นเดียวกันครับท่านประธาน การควบคุมการโฆษณาที่ได้ศึกษานี้ไว้ ในรายงานฉบับนี้ กลับไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ในร่างพระราชบัญญัติ ท่านประธานลองคิดดูนะครับว่าขนาดเหล้าบุหรี่ซึ่งเป็นอบายมุขเช่นเดียวกัน ยังมีพระราชบัญญัติควบคุมการโฆษณา อย่างเข้มงวด แต่ คาสิโน กลับไม่มีการควบคุม ผมพบแต่เพียงมาตรา 36 คืออะไรครับ ก็คือสำนักงาน ให้สำนักงานทำการตรวจสอบ โฆษณาแล้วรายงานไปยังคณะกรรมการบริหารเท่านั้นเองครับ สุดท้ายนี้ ผมขอสรุปว่า ท่านคณะอนุกรรมาธิการได้ทำการศึกษาไว้ค่อนข้างดีแล้ว แต่ขอให้นำมาตรการต่างๆที่ท่านได้ศึกษาไว้ ได้โปรด บรรจุไว้ในร่างพระราชบัญญัติด้วยครับ เพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบทางสังคมที่จะเกิดขึ้น ขอบคุณครับท่านประธาน
สั้นๆครับท่านประธานครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เพื่อไทย ในฐานะประธานกรรมาธิการครับ เรียนอย่างนี้ครับ สิ่งที่ประกอบเข้ามาได้เรียนแล้วนะครับว่าเป็น ใช้คำว่าอะไรดีตุ๊กตา นะครับเป็นการยกร่างเพื่อให้มันมีโครงเพื่อที่หากสภามีความเห็นชอบรัฐบาลให้ความเห็นชอบมันจะสามารถเดินหน้าได้ สุดท้ายในรายละเอียดรายมาตราเนี่ยเราคงต้องมาถกกันอีกเยอะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่ากลไกที่เราทำเนี่ยระยะเวลาเพียงแค่4เดือนเศษเนี่ยกระชั้นมากนะครับเราทำเต็มที่นะครับการศึกษาถ้าท่านจะถามว่านี่เป็น Feasibility Study ที่มันมีความครอบคลุมทุกมิติหรือไม่ยังครับและสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าหากจะเดินหน้า ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลก็ตามนะครับ ก็คงจะต้องมีการทำการศึกษาแบบextensive ที่มันลงไปศึกษาในเชิงลึก นะครับอีกครั้งหนึ่งอยู่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของโครงแล้วก็เป็นเรื่องของความเหมาะสมความจำเป็นนะครับว่ามีความเหมาะสมหรือไม่และกลไกในการที่จะกำกับควบคุมเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบแต่ขอบพระคุณมากครับและผมก็ขอฝากท่านประธานว่าในความเห็นโดยเฉพาะในเรื่องกฎหมายเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นผมฟังแล้วก็เป็นจุดที่เราอาจจะยังบกพร่องจริงๆนะครับก็ขอให้นำส่งไปพร้อมกับรายงานฉบับนี้เพื่อที่ใครก็ตามที่รับเอาเรื่องนี้ไปหากจะดำเนินการต่อเนี่ยจะได้นำเอาประเด็นเหล่านี้เข้าไปบรรจุครับขอบพระคุณครับ
ครับ